โอ้ สวยมาก
สวยมาก
ครับ
ร้อนมาก คือ
ร้อนแบบแทะกลับมาแทนน้ำผักลอกเลยค่ะ
แดดที่นู่นมันจะร้อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงอะมันอยู่ใกล้พระอาทิตย์อะไรแต่ว่าก็โชคดีที่เวลาได้ขึ้นไปเป็นที่สูงๆก็จะมีลมหนาวมาตลอดอะไรเงี้ย
ครับหลายคนแอบแซวว่าถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่าเงี้ยครับ
มีรูปที่ออกมา
มีรูปที่ออกมา
เออก็จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่ารูปเพราะว่า mood and tone ของเสื้อผ้าเรื่องของความใกล้ชิดอะไรเงี้ยด้วยที่แบบว่าในละครมันต้องมีอะไรเงี้ย
ครับ
อือหือ
แต่ก็สวยสวยจริงใช่ครับใช่
เป็นภาพในฉากเป็นภาพใน
ครับ
ไม่ใช่
ฉากค่ะ คือช่วงสวิตเซอร์แลนด์คือจะเป็นท้ายๆของเรื่องแล้วใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบว่าช่วงที่จะได้รักกันอะไรอย่างงี้
ใช่
ครับ
อย่างคลิปที่แบบมีอุ้มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ฟิน
อืม เออ
อ๋อ
มากจริงๆ คือไม่ต้องบิวเยอะใช่ไหมคะ ด้วยหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างนี้
มันมาจาก inner
ได้อยู่แล้ว
มันมาจาก
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยลิขิตรักอ่ะข้อที่แบบเราต้องคำนึงเสมอก็คือว่า พี่แอนจะบอกนะว่าเราเล่นละครมาด้วยกันเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความที่มันลงล็อกเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดบกพร่องสำหรับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นพี่แอนจะบอกว่าอย่าลืมนะว่านี่คือเจ้าหญิงนี่คือทหาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความใกล้ชิดมันต้องมีระยะเสมอไม่ว่าจะเป็นการจับมือการเข้าใกล้การอะไรเงี้ยมันต้องแบบมีความแบบ เกรงใจหรือว่าความของเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อยู่เสมออะไรเงี้ย
ครับ
ได้มีเวลาสวีทกันนอกจอยังไงใช่ไหมคะแบบไปเที่ยวอะไร
เราทำงานกันหนักมาก
ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะ จนพระอาทิตย์ลง เราทำงานกันแบบต่อเนื่องไม่หยุดค่ะ
พระอาทิต ย์ขึ้นตี 5 พระอาทิตย์ลงประมาณ4 ทุ่ม
ตี 5 แล้วก็ สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบสลับเอ้ยที่สลบโดยที่ไม่ได้อาบน้ำค่ะ
ครับ ครับ
ใช่
ไม่มีเวลาไปไหนด้วยกันเลยเหรอ
น้อยน้อยน้อยเพราะว่า
อืมน้อยค่ะ
น้อยแสดงว่ามี
มีนิดหน่อย
ก็ไป
ไปกิน
ก็ยังไงก็ต้องไปเป็นทั้งรถตู้ค่ะ
เออ
ใช่
ไปช้อปปิ้งหรือไปถ่ายรูปหรือ
มีบ้างครับได้เดินไปบ้างก็
น้อย
มันจะพี่แอนก็จะมีวันหนึ่งที่แบบเราเสร็จเร็วอะไรเงี้ยพี่แอลก็บอกวันนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ต้องเลิกก่อนเพราะว่าผู้กำกับก็อยากมาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเราก็โอเคก็ดีครับถือว่าได้พักแล้วที่นู่นเหมือนถ่ายละครไปแล้วได้เที่ยวไปด้วยครับเพราะว่าทั้งวิวทั้งอะไรเนี่ย
ทุกคนก็ต้องไปด้วยกันใช่ค่ะ คุ้ม
ก็สวยงามมากจริงๆจริงๆแล้วเป็นเมืองสมมุติในเรื่องครับในเรื่องคือเป็นเมืองฮาริซอส เป็นเมืองที่แบบมีทรัพยากร มั่งคั่งอะไรเงี้ยก็สวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าลงตัวที่สุด
อือฮึ
ครับเห็นว่าระหว่างถ่ายทำเจอพายุหิมะด้วย
เป็นใช่ครับเป็นช่วงที่แบบ
เราอยู่ยุงฟราว
เหมือนกับกำลังจะเก็บของพอดีแหละ
ครับ
แล้วหิมะลูกเห็บอะครับ
ครับ
ตกมาพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทาง
ครับ
ทีมงานฝรั่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะอันตรายเดี๋ยวจะมีทั้งฝนทั้งพายุทั้งฟ้าผ่าอะไรเงี้ยก็เลยต้องรีบเก็บกันอะไรเงี้ย
มีอุปสรรคอะไร
อืม
ตอนนั้นกลัวไหมคะ
กลัวไหม
กลัวไหมเราแบบบ้านนอกเราไม่เคยเห็นลูกเห็บตก <laughs> เรา happy สิครับ enjoy อะไรเงี้ย คนอื่นก็
ไม่ ไม่กลัวแต่ลูกมันใหญ่มาก
เออ
เห็น yaya
อ่ะ
ใช่ใช่
คลุมผ้าเยอะมากเลย
มันเจ็บ
พวกเป็นเจล
ครับ
อันนั้นคือชุดในละครค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรเนอะเราเขาบอกเราก็ออกกันเลย
อืม
ครับ
อ่ะอีกอันนึงบอกว่าในกองมีฝึกคลาสโยคะกันค่ะหลายคนเป็นห่วง
อ๋อนั่นก็เป็นช่วงที่อินดี้กับพี่โยถ่ายกันอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็มีโอกาสว่างก็เลยแบบ พี่แอนก็ชวนว่ามาทำท่าโยคะถ่ายกันหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็กว่าจะได้เห็นแบบนั้นก็นานเหมือนกันครับล้มอยู่หลายครั้ง
คือเหมือนพี่แอนชวนทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาชอบทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนก็เล่นโยคะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อยู่ฐานล่างเป็นไงบ้าง
ก็เกรงใจด้วยครับแล้วก็เป็นห่วงชีวิตของพี่แอนด้วยครับผมว่าทำให้พี่แอนแบบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมจริงๆเราแบบเล่นอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ผมก็ที่ไปเล่นโยคะก็เพราะว่าพี่แอนชวนนี่แหละครับผมก็ทีนี้มันก็เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างดีมากๆเนาะเพราะเวลาแบบ ปวดเส้นปวดอะไรเงี้ยมันเหมือนไปยืดไปอะไรเงี้ยมันก็หายได้เลยอะไรเงี้ย ยาพิเศษ
อ่ะ yaya พี่ถามหน่อยลงลายกินนารีของพี่ออฟพงษ์พัฒน์
ค่ะ
ครับตอนนี้คือ confirm ว่าเป็นเราแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็หลังจากที่ปิดกล้องทั้งสองเรื่องก็จะน่าจะได้เริ่มกันแล้วค่ะปีนี้เริ่มปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับตอนแรกคือมีชื่อของแต้วเข้ามาด้วยครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการแย่งงานกันระหว่างสองนางเอกหรือเปล่าครับ
อืม ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ
อืม
ใช่ค่ะคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพี่ออฟกับพี่แดงอยู่แล้ว
ครับพี่ออฟบอกเหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงเลือกเราเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกระหว่างการทำงานกับพี่ออฟกับเรา
หนูยังไม่ได้คุยกับพี่ออฟค่ะใช่แม่จะเป็นคนคุย
ครับ ครับอืม
อ่ะของพี่แบร์ด้วยยูคอมฟอร์มก็ตกลงว่าเป็นเรากับแมท
ครับผมตามที่พี่หน่องได้แจ้งไปเลยครับผมก็
เป็นไงคะเรื่องนี้
ยังไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการเรียกเข้าไปคุยในเรื่องบทเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า พอได้ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรนะเล่นคู่กับพี่แมทด้วยแล้วก็เปิดกล้องน่าจะอีกสักประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยครับผมไม่แน่ใจว่ายังไงก็เดี๋ยวให้ ถ้ามีอัปเดตก็คงจะได้รู้กัน
ต้องไปดูเวอร์ชัน original ก่อนไหม
ก็คงจะต้องไปดูบ้างนะครับว่า ที่เขาเล่นไว้ที่แบบอะไรเงี้ยมันมีส่วนไหนส่วนดีที่เราเก็บมาใช้ได้บ้างอะไรเงี้ยก็ต้องศึกษา อะไรเงี้ยครับ
ต้องเตรียมตัวหนักไหมคะ Nadech เพราะว่าพี่หน่องเองบอกว่าต้องทำงานกับทีมเกาหลีด้วย
ก็ได้ข่าวว่ามีเรื่องของแบบที่แบบว่าคนเกาหลีเขาก็ ต้องดูอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทที่เราเขียนด้วยเรื่องของหน้าเซตพวก เสื้อผ้าองค์ประกอบทุกอย่างนะครับผมว่าก็อาจจะต้องแชร์กันกับทางนู้นมั้งอะไรเงี้ยผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดอะไรมากนัก แต่ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะมีความแบบน่าท้าทายในตัวเรานะอะไรเงี้ยอีกแบบนึงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะมอง
แอบกดดัน
เห็นว่าในเรื่องต้องย้อนไปสมัยกรุงศรีใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่แน่นะครับ
พีเรียด
เป็น
อันนี้
พีเรียด
พีเรียด
ผมยังไม่ทราบเหมือนกัน ว่าเรื่องโดยพื้นฐานเรื่องที่เป็นซีรีส์ของเกาหลีจริงๆเนี่ยอันนี้เราก็ยังไม่เคยดูแต่ก็ได้ยินมาอะไรเงี้ย
กดดันไหมคะนั้น
กดดันไหมคะเรื่องเพราะว่าเวอร์ชั่นก่อนประสบความสำเร็จพอมาเล่นเอง
กดดันไหมเหรอครับผมตอนนี้ยังกดดันกับเรื่องที่ถ่ายทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่กำลังจะเข้ามายังไม่เท่าไหร่ครับผมครับ